Fooddiarytoday วันนี้เรามาทำน้ำตกคอหมูย่างกันค่ะ เราลัดขั้นตอนด้วยนี่เลย คอหมูย่างพาข้าวของเชฟจ๋าเขาให้มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นและข้าวคั่ว แค่ฉีกซอง ใส่หม้อทอด คอหมูแท้คัดพิเศษ หมักด้วยสูตรเครื่องเทศกว่า สิบ ชนิด เนื้อคอหมูมีความฉ่ำและมีมันแทรกกำลังดีเลยค่ะ จะกินกับข้าวเหนียว จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว หรือจะแจ่วปลาร้าก็ได้ แต่วันนี้เราขอมาทำเป็นน้ำตกค่ะ บีบมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทรายเล็กน้อย ตามด้วยพริกป่น ใส่คอหมูลงไป คลุกๆให้เข้ากัน จากนั้นใส่ข้าวคั่ว บอกเลยค่ะว่าข้าวคั่วเขาหอมมากๆ และก็ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง เท่านี้ก็พร้อมแซ่บแล้ว